This is Posttoday Podcast.
The Expert วิเคราะห์เจาะโลกกับกรกฤต ดิษฐาน สวัสดีครับ วันนี้ The Expert จะมาคุยเรื่องที่มันมีความจำเป็นนะครับ แล้วก็เป็นที่พูดถึงบ้างกันกันแล้วนะครับ ก็คือเรื่องพระราชอำนาจนะครับ เรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ก็มีบางคนหยิบยกไปพูดถึงกัน ซึ่งเป็นเป็นเรื่องที่มันเซนซิทีฟนะครับในบ้านเรา ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าประเด็นนี้ถูกนำไปโยงกับเรื่องการเมืองบ่อยครั้งในระยะสิบปีที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดความวุ่นวายทางการเมืองจนกระทั่งตอนนี้ก็ยังเกิดเรื่องขึ้นมานะครับ แม้ว่าจะเปลี่ยนราชการแล้วก็ตามนะครับ แล้วก็จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็ยังมีความพยายามที่จะเอ่ยถึงเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์กับเรื่องการเมืองอยู่นะครับ อันนี้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มันเซนซิทีฟอย่างที่บอกไปนะครับ นอกจากจะเกี่ยวโยงกับตัวบทกฎหมาย ซึ่งค่อนข้างจะมีบทลงโทษที่อาจชัดเจน ซึ่งบางคนบอกว่ารุนแรงไปนะครับ ว่ากันตามตรงเลย แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับบรรทัดฐานค่านิยมในสังคมของบ้านเรา ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ในฐานะที่ต้องเคารพยกย่องนะครับ แล้วก็ทรงอยู่เหนือการเมือง ดังนั้นการที่จะพูดถึงเรื่องนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ไม่ให้เสื่อมเสียพระเกียรติยศ หรือว่าเป็นการนำข้อมูลที่ไม่ถูกต้องจนกระทบกระเทือนสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วความมั่นคงของประเทศนะครับ อย่างไรก็ตามในการ The Expert เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองเรื่องเรื่องไทยโดยตรงนะครับ ดังนั้นก็จะไม่พูดถึงเรื่องนี้ด้วย ส่วนหนึ่งก็เพราะผู้จัดนะครับก็คือผมไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ในประเทศไทยเท่าที่ควรนะครับ เรื่องนี้ก็ขอยกให้เป็นเรื่องของผู้เชี่ยวชาญไปก็แล้วกันนะครับ แต่ขออย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องนี้มันจะต้องพูดกันด้วยเหตุและผลนะครับ แล้วก็ตามหลักตัวบทกฎหมายอย่างแท้จริงนะครับ เพราะว่าแม้แต่ประเทศที่ผมจะยกตัวอย่างเนี่ยก็จะมีการพูดถึงกันด้วยหลักด้วยเหตุและผลนะครับ สิ่งที่จะพูดก็คือเรื่องพระราชอำนาจนะฮะในประเทศอังกฤษในสหราชอาณาจักรนะครับ แล้วก็ในเครือจักรภพนะครับ ก็คือทรงพระมหากษัตริย์ในประเทศเหล่านี้เนี่ยมีพระราชอำนาจ ที่ไม่ได้ถูกระบุไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับ ในอังกฤษเองก็ไม่มีรัฐธรรมนูญนะครับในสหราชอาณาจักร พระราชอำนาจในภาษาอังกฤษเรียกว่า Royal Prerogative นะครับ Prerogative คำนี้อาจจะอ่านยากหน่อย Prerogative ก็เป็นพระราชอำนาจ ที่ทรงมีอยู่แล้ว บางคนก็เรียกพระราชอำนาจพิเศษก็คือไม่พิเศษหรอกครับ สถาบันพระมหากษัตริย์ก็ทรงมีพระราชอำนาจ ในในตัวเองอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง อาจจะดูเหมือนว่าไม่ยึดโยงกับ รัฐธรรมนูญหรือระบอบประชาธิปไตยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมันยึดโยงกันนะครับ โดยมีกลไกที่แต่ละประเทศก็มี นะบางบางประเทศก็มี Royal Prerogative เยอะมากพอสมควร บางประเทศก็มีนิดๆหน่อยๆบางประเทศก็อาจจะไม่มีเลยด้วยซ้ำไปก็ทรงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกลไกตามระบอบระบอบประชาธิปไตยไปนะครับยกตัวอย่างอังกฤษก็แล้วกันอังกฤษเป็นประเทศที่ใหญ่นะฮะสหราชอาณาจักรดีกว่าผมพูดผิดตลอดเลยสหราชอาณาจักรเนี่ยนะแล้วก็เครือเครือจักรภพอังกฤษบางประเทศก็ มีองค์พระประมุขเป็นเป็นสมเด็จพระราชินี สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธนะครับก็ เวลาจะแต่งตั้งนายกหรือว่า ยุบสภาก็ต้องไปขอพระราชอำนาจพิเศษนะครับเรื่องนี้มันเกี่ยวกับขนบธรรมเนียม ครับการมีระบบสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับขนบธรรมเนียมของประเทศ อย่างในอังกฤษเนี่ย สมเด็จพระราชินีหรือ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของอังกฤษเนี่ยนะครับ นอกจากทรงจะเป็นประมุขของชาติแล้วนอกจากจะทรงมีพระราชอำนาจ ทางการเมืองแล้ว ยังทรงเป็นประมุขของคริสตจักรแองกลิคัน นะฮะก็คือทรงเป็นสังฆราชนั่นเองพูดง่ายๆในบ้านเราเนี่ย พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงนอกจากจะทรงมีพระราชอำนาจทางการเมืองแล้วเนี่ย ก็ยังทรงมีพระราชอำนาจ ทางสังคมด้วยก็คือทรงเป็นผู้ทรงเป็น ผู้อุปถัมภ์นะฮะพูดกันภาษาชาวบ้านกันเลยศาสนานะฮะ ถ้า หลายปีก่อนเนี่ยอย่างศตวรรษที่แล้วก็จะชาวต่างชาติก็จะเรียกพระมหากษัตริย์ไทยว่าทรงเป็น Defenders of the Buddhist Faith นะครับก็เป็นการล้อเลียนกับของอังกฤษก็คือ อังกฤษก็ทรงเป็น Defender of the Faith ก็คือ Faith เนี่ยก็คือ ศรัทธาในคริสตศาสนาส่วน พระเจ้าแผ่นดินสยามก็ทรงเป็น Defenders of Defender of the Buddhist Faith ก็คือ ทรงเป็นผู้พิทักษ์พุทธศาสนาแต่ในทางปฏิบัติแล้วเมืองไทยก็ทรงเป็นอัครราช ศาสนูปถัมภก ทุกศาสนานะครับ แต่ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจ มากในเรื่องพุทธศาสนาแล้วทรงแต่งตั้งทรงถวายพระราชทานสมณศักดิ์อะไรพวกนี้นะครับเป็นพระราชอำนาจ Royal Prerogative อย่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่าพระราชอำนาจเนี่ยยึดโยงกับ เรื่องสังคมด้วย แล้วก็เรื่องการเมืองด้วยนะครับ เรื่องสังคมนี่เราก็ทราบกันดีอยู่แล้ว อยากจะให้เห็นเฉยๆว่าบางเรื่องเนี่ยมันมีมิติที่มันซ้อนมันเหลื่อมกันนะฮะเราจะมองในแง่มุมเดียวแล้วลำบากนะครับ แล้วก็ เรื่องพวกนี้มันเกี่ยวข้องกับค่านิยม แล้วก็บรรทัดฐานทางสังคมที่มีมันยาวนานหลายร้อยปีนะครับ อย่างในอังกฤษเนี่ยนะครับ แม้ว่าจะมีการปฏิรูป มีการลดทอน บางครั้งก็เพิ่มนะครับ พระราชอำนาจพระมหากษัตริย์ แล้วก็ การขยาย
ห้อง
อำนาจการปฏิรูประบอบรัฐสภา แต่ว่าก็ยังยังพยายามรักษาธรรมเนียมปฏิบัติอย่างเดิมอยู่เหมือนกันนะครับ
เราไม่ได้
อย่าง
เพราะว่าตรงเนี้ย
อังกฤษเนี่ยนะครับ
จอดรถ
ทรง ทรงปัจจุบันเนี่ยทรงมีอำนาจที่ดูเหมือนจะจำกัดอยู่นะครับ
ตัวเล็ก
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยทรงจะต้องอารับ
ตรงเนี้ยโคตรไกล
การปรึกษาจาก คณะรัฐมนตรีอยู่เป็นประจำนะครับ คณะรัฐมนตรีก็ต้องมาเข้าเฝ้าแล้วก็ถวายรายงานว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นมีความคืบหน้า ในทางการเมืองอะไรบ้างนะครับ นี่เป็นพระราชอำนาจก็คือต้องไปเข้าเฝ้า นะครับ ก็คือ ทรงอยู่ใกล้ชิดกับการบริหารงานของรัฐบาลมากนะฮะจะต้องมีการเข้าเฝ้าทุกสัปดาห์นะครับรัฐมนตรีก็ต้องไปเข้าเฝ้าไปไปบรีฟนะฮะให้สมเด็จพระราชินีนาถทรงทรง รับทราบนะฮะไปกราบทูลนั่นเองนะฮะแต่ว่า นะครับ
ผมก็ต้องไปใช้หนี้เขา
ทรงอาจจะมี ความเห็นได้นะทรงอาจแนะนำได้ แต่ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย ไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะต้องปฏิบัติตาม นะคำแนะนำหรือ ความเห็นของพระราชินีนะครับ
อืม จริงไม่เคยฝันเลย
ด้วยอำนาจที่จำกัดอย่างนี้แหละครับ เชอร์ชิลนะครับก็เลยมีคำพูดคำหนึ่งบอกว่า the prerogatives of the crown have become the privileges of the people ก็คือพระราชอำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์หรือ the crown เนี่ย ในบัดนี้เนี่ยกลายเป็นอภิสิทธิ์ของประชาชนไปแล้ว ซึ่งหมายความว่า พระราชอำนาจเนี่ยไม่ได้มีอะไรหรอก
ไม่สะดวก
ทรงใช้ผ่าน รัฐบาลไปแล้ว รัฐบาลที่ได้รับการเลือกตั้ง ตาม
ส่วนตัวก็คุย
ตามระบอบประชาธิปไตย ตามระบอบประชาธิปไตยมาแล้วนะครับโดยมีพระราชอำนาจที่ <coughs> ใช้ผ่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีบางคนอย่างเช่นผมขอยกตัวอย่าง ก็คือกระทรวงการต่างประเทศอังกฤษนะครับยัง ยัง ใช้พระราชอำนาจอยู่ในการออกหนังสือเดินทาง หนังสือเดินทางของอังกฤษก็ของสหราชอาณาจักรเราจะเห็นว่ามีตราพระราชลัญจกรตราแผ่นดินอยู่นะครับ พระราชอำนาจนี้แหละเป็นอำนาจพิเศษของพระมหากษัตริย์ที่ที่ทรงทำในฐานะพระเจ้าแผ่นดินก็คือทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดินจริงๆพระเจ้าแผ่นดินอังกฤษ หรือสหราชอาณาจักรสหราชอาณาจักรเนี่ยนะครับยังมีอำนาจในการ ขีดเส้นแบ่งอาณาเขตขยายเส้นแบ่งอาณาเขตอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนคือทรงทำหน้าที่เป็นพระเจ้าแผ่นดินจริงๆนะแต่ว่าหน้าที่เนี้ยรัฐบาลจะรับโอนรับไปปฏิบัติเองนะภายใต้พระปรมาภิไธย นะครับ กระทรวงการต่างประเทศอังกฤษเนี่ยออกหนังสือเดินทาง ก็จะใช้อำนาจพิเศษนี้ นะดูเผินๆเหนือเหมือนจะเป็นกระบวนการในระบบข้าราชการทั่วไปนะครับแต่เบื้องลึกนะอับที่มาของอำนาจเนี่ยไม่ใช่อำนาจโดยประชาชนนะครับเป็นอำนาจจาก องค์พระมหากษัตริย์ดังนั้นเวลาจะมีการถอนพาสปอร์ตเนี่ยนะครับ เขาจะไม่ถอน โดยไปถามความเห็นของรัฐรัฐสภาอะไรให้วุ่นวายเขาก็จะอ้างพระปรมาภิไธยถอนพาสปอร์ตไปเลยอย่างเช่นบางคนเนี่ยนะครับ ในอังกฤษเนี่ยตอนที่มีปัญหาเรื่องผู้ก่อการร้ายเยอะๆเนี่ย รัฐบาลอังกฤษจะถอนพาสปอร์ต ถอนโดยอ้าง Royal Prerogative ก็คือพระราชอำนาจพิเศษพระราชอำนาจภายใต้พระปรมาภิไธยนะครับ นะบางคนก็เลยบ่นว่าเออไอการถอนเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นประชาธิปไตยเลยนะอะไรอย่างนี้นะก็บ่นกันไปนะครับ อย่างอำนาจพระราชอำนาจพิเศษเนี่ย ก็ครอบคลุมไปถึงประเทศที่ มี พระมหากษัตริย์พระราชินีของสหราชอาณาจักรเป็นประมุขด้วยเช่นออสเตรเลียนะครับแคนาดาอย่างนี้ ซึ่ง ไม่ถือว่าเป็นประเทศใน ในอะไรนะในคราวนะในในในแผ่นดินเดียวกับสหราชอาณาจักรนะฮะแต่ว่าอยู่ภายใต้คราว ก็คือมีข้าหลวงตัวแทนพระองค์ไปนะครับปฏิบัติหน้าที่ในการ ใช้พระราชอำนาจยุบสภาเปิดสภาแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีอะไรพวกนี้นะครับบางครั้งก็มีการละเมิดเหมือนกันนะครับเมื่อเร็วๆนี้มีการเปิดเผยจดหมายนะครับของ ออสเตรเลียก็มีการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีปกติเนี่ยการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องกราบทูลไปที่องค์สมเด็จพระราชินีนะครับแจ้งสำนักพระราชวังให้เรียบร้อย เหมือนบ้านเรานะครับจะแต่งตั้งใครใครพรรคไหนได้คะแนนเสียงยังไงก็ต้องเข้าเข้าวังกราบทูลก่อน ปรากฏว่าออสเตรเลียในตอนนั้นเนี่ย ไม่ได้กราบทูล นะฮะแต่งตั้งก่อน โดยพลการนะครับ ดังนั้น มันก็เลยทำให้เกิด กระแส เรียกร้องขึ้นมาว่าเออออสเตรเลียเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ภายใต้คราวภายใต้ พระราชอำนาจอีกต่อไปก็ได้นะก็ออกมาเป็นสาธารณรัฐเลยก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้น นะครับ มันมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ทำให้ สถาบันพระมหากษัตริย์ยังคงยังยังคงเหนียวแน่นอยู่นะครับแล้วก็ หลายประเทศที่ทำท่าว่าจะเป็นสาธารณรัฐสาธารณรัฐเนี่ยก็ เอ่ออ้อยอิ่งอยู่งั้นไม่ไม่เป็นสักทีนะครับอย่างออสเตรเลียก็มีกระแสอยู่แม้แต่ในอังกฤษเองก็มีการเรียกร้องอย่างอย่างโจ่งแจ้งเรื่องการยกเลิกสถาบันพระมหากษัตริย์หรือว่าอย่างน้อยๆคือยกเลิกพระราชอำนาจนี้ไปซะอะไรทำนองนี้นะแต่ปรากฏว่าก็ก็ยกเลิกไม่ได้ทั้งสองอย่างนะครับอย่าว่าแต่ยกเลิกสถาบันพระมหากษัตริย์เลยแม้แต่ยกเลิก Royal Prerogative ก็ยกเลิกไม่ได้นะครับ มันก็มีเหตุผลอะไรบางอย่างบางบางคนก็อาจจะคิดว่านะครับ เอ่อเพราะสถาบันพระมหากษัตริย์นี่มีต้นทุนถูกกว่าระบบสาธารณรัฐหรือไม่นะครับ มีการมีการคำนวณคำนวณอะไรกันเรียบร้อยแล้วว่าเออสถาบันพระมหากษัตริย์นี่ เออทรงอยู่ในราชการในในราชสมบัติเนี่ยตลอดพระชนชีพเนี่ยไม่ต้องมีการเปลี่ยนอะไรใหม่นะครับจัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งเดียวแล้วก็พระราชพิธีอะไรอื่นๆอีกนิดหน่อยนะครับไม่ต้องเสียอะไรมากนะครับอย่างระบบประชาประธานาธิบดีบางประเทศเนี่ยต้องเสียค่าดูแล นะครับประธานาธิบดีหลายต่อหลายคนนะครับอย่างที่ออกจากตำแหน่งไปแล้วนะครับดูคำนวณแล้ว ก็สูงกว่าการมีควีนหรือคิงนะครับ บางบางที่เนี่ยถึงแบบตั้งข้อสังเกตเลยว่าเออประเทศที่มีระบอบ พระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะ มักจะได้เรตติ้งเรื่อง เครดิตเนี่ยอยู่ระดับสูง นะครับมันจะเกี่ยวกว่าเกี่ยวกับสมดุลของเศรษฐกิจหรือไม่เพราะว่าต้นทุนระบบพระมหากษัตริย์มันน้อยอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็นอกเรื่องไปเยอะนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่มีการเรียกร้องคือว่าถ้าไม่ยกเลิกพระราชอำนาจนี้ จะเป็นไปได้ไหมที่จะเขียนให้เป็นตัวบท ที่มันชัดเจนไปเลย นะครับภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างเช่นมีการเรียกร้องเนี่ยอย่างในออสเตรเลียนะบางคนนี่ก็ บอกว่าเออออสเตรเลียก็มีรัฐธรรมนูญ ส่วนพระราชอำนาจเนี่ยไม่ได้อยู่ในรัฐธรรมนูญทำไมไม่เขียนให้เป็นกิจลักษณะไปเลยนะครับนะก็มีการดีเบตอย่างนี้แต่ก็อย่างที่กล่าวไปว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ เรื่องเอ่อบางเรื่องเนี่ย บางทีมันสามารถแก้ไขได้โดยระบอบประชาธิปไตยโดยการซาวเสียงนะบางเรื่องเนี่ยนะครับมันใช้อำนาจ โดยพละการโดยเหมือนด้วยเหมือนกันนะครับดูเหมือนว่าจะแต่งตั้งเป็นอำนาจที่แต่งตั้งมาจากประชาชนแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เชิงเสียทีเดียวอย่างเช่นผมจะยกตัวอย่าง executive order ของประธานาธิบดีสหรัฐนะอย่างทรัมป์เนี่ยซึ่งเร็วๆนี้เลยนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยวันพฤหัสเนี่ย ใช้ executive order สั่งแบน Face อะไรนะ TikTok นะฮะแล้วก็ WeChat ของจีนโดยกล่าวว่าเป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคงนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ ตอนที่ตัดรายการเนี่ย TikTok บอกว่าจะจะฟ้องกลับไปที่ศาลรัฐบาลกลางสหรัฐศาลกลางศาล Federal Court อะไรตรงนี้นะครับว่ามัน มัน ละเมิดสิทธิ์อะไรละเมิด รัฐธรรมนูญหรือเปล่านะครับ คำสั่งนี้มันละเมิดรัฐธรรมนูญหรือเปล่ามันเป็นไปได้ไหมนะฮะ คือ Executive Order ของ ประธานาธิบประธานาธิบดีสหรัฐเหมือนมันจะเป็นประชาธิปไตยนะครับเพราะว่าผู้ใช้อำนาจเนี่ยได้รับการเลือกตั้งมาผ่านระบอบประชาธิปไตย แต่บางครั้งเนี่ยคนที่ใช้เนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้ปรึกษาหารือกับใครนะครับ อย่างทรัมป์เนี่ยออก Executive Order จะแบน TikTok ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้เข้าเข้ารัฐสภาเลยบอกเออมันเป็นภัยคุกคามเพราะว่ามันมีกฎหมายรองรับอยู่ฉบับหนึ่งว่า ประธานาธิบดีสามารถ ออก คำสั่งประธานาธิบดีนะกฤษฎีกาของประธานาธิบดีเนี่ยออกมา โดย เห็นว่าเป็นภัยคุกคามต่อชาติก็ออกมาได้เลยนะครับ หรือประธานาธิบดีสหรัฐสามารถประกาศสงครามได้ส่งกำลังทหารไปประเทศใดประเทศหนึ่งได้โดยไม่ต้องแจ้ง ไม่ต้องแจ้งสภาคองเกรสก่อนในสามสิบวันนะฮะถ้าจำถ้าผมจำไม่ผิดสามสิบวันอะไรตรงนั้นก็คือมันมีโอกาสที่ บุคคลที่ได้รับเลือกตั้งมาโดยระบอบประชาประชาธิปไตยจะสามารถใช้อำนาจที่มันดูเผด็จการเป็นอำนาจสมบูรณาญา ได้เหมือนกันนะครับแล้วค่อยไปตรวจสอบกันที่หลังว่า มัน ขัดหรือว่ามันชอบต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่อย่างกรณี TikTok เนี่ยเดี๋ยวก็ไปคุยกันว่าให้ศาลชี้ขาดว่ามันขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ซึ่งมันมีบ่อยนะครับที่ Executive Order ของประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมายนะฮะแล้วก็ถูกล้มไปนะครับ คล้ายๆกัน คล้ายๆกันนะครับกับพระราชอำนาจ ของประเทศที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ Executive Executive Order กับ Royal Prerogative นะมันคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่า Royal Prerogative เนี่ยจะใช้ในวงที่จำกัดมากๆนะครับ ส่วนตัวผมเห็นว่าถ้าในกรณีของอังกฤษเนี่ยนะ ดูจะเป็นประชาธิปไตยกว่าสหรัฐด้วยซ้ำไปเมื่อเทียบ Royal Prerogative กับ Executive Order ของทรัมป์นะครับเพราะว่าคนที่ใช้ prerogative จริงๆก็คือ Royal Prerogative Royal Prerogative จริงๆก็คือ นายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีในคณะรัฐบาลนะครับซึ่งตรวจสอบได้นะครับแล้วก็มีกฎหมายรองรับนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มบุคคลที่ได้รับเลือกตั้งมาผ่านระบอบประชาธิปไตยนะ ดังนั้นถามว่า ไปสู่ปัญหาเดียวกับทรัมป์ก็คือสมเด็จพระราชินี สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะทรงใช้ Royal Prerogative เกินได้ไหมนะครับ คำตอบก็คือบางครั้งมันก็อาจจะมีแต่น้อยครั้งมากนะครับน้อยครั้งมาก Royal Prerogative ที่เคยใช้ที่แบบเกินนะครับเกินระบอบประชาธิปไตยเนี่ยครั้งล่าสุดเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับก็คือ ผมไม่แน่ใจพระเจ้าวิลเลียมที่สองหรือไม่นะครับจำไม่ผิดคือทรงใช้พระราชอำนาจปลด นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งรัฐมนตรีอะไรทำนองนี้ก็คือเกินพระราชอำนาจไป นะฮะ การแต่งตั้งการปลดอะไรพวกนี้มันจะต้องมัน มันเป็นการ ต้องอิงอยู่กับ เสียงของประชาชนเสียงของการเลือกตั้งเสียงคนในสภาเป็นหลักนะครับบางอันนี้แต่บางครั้งทรงใช้เนี่ยเพื่อที่จะผ่าทางตันทางการเมืองนะครับเหมือนบ้านเราเนี่ยกลับมาสู่บ้านเรา หลายครั้งที่มีวิกฤตการณ์ทางการเมืองทุกคนก็จะเรียกร้องไปที่ อ่า อ่าในหลวงให้ทรงช่วยผ่าทางตัน ทรงใช้พระราชอำนาจ อ่าช่วยให้บ้านเมืองพ้นจากวิกฤตการณ์ได้หรือไม่นะครับเคยมีการเรียกร้องอย่างนี้เกิดขึ้น นะครับเคยมีการเรียกร้องครั้งอย่างนี้เกิดขึ้น ซึ่งนะครับ มันเป็นความเข้าใจผิดของหลายๆคนที่คิดว่า ในหลวงทรงใช้พระราชอำนาจเกินพระราชอำนาจนะบางทีไม่ใช่นะครับเคยมีกรณีอย่างอย่างมีการ อ ขอครั้งหนึ่งในมีการขอให้ทรงพระราชพระราชทาน นะครับ พระราชทาน ให้ขอให้ทรงปลดนายกรัฐมนตรีและพระราชทานนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าทรง ทรงปฏิเสธ นะทรงตรัสว่าไม่เป็นรัฐธรรมนูญไม่ไม่ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะครับ นะแล้วก็ เรื่องนี้ไม่ใช่อำนาจของพระองค์นะครับเป็นอำนาจของของฝ่ายอื่นศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ศาลฎีกาอะไรต่างๆนี่นะครับอ๋อไม่ใช่ขอประทานอภัยครับ ทรงทรง เอาแค่นี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว เพราะว่าเนื้อหาเป็นอังกฤษเดี๋ยวผมจะแปลผิดซะก่อนเอาเป็นว่าทรงปฏิเสธนะครับทรงปฏิเสธว่า คำร้องเนี่ยมันไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะครับอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าทรง เมื่อมีเสียงเรียกร้องที่มันขัดต่อพระราชอำนาจเนี่ย ก็ทรงไม่ใช้นะครับ แล้วก็ ก็ทรง ใช้ อยู่ในขอบเขต เท่าที่จะไม่เกินรัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยนะครับก็มีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ดังนั้นถ้าย้อนกลับไปเนี่ยจะเห็นว่าถ้าทรงใช้พระราชอำนาจเกินเนี่ยก็จะเป็นที่ติฉินนินทาต่อคนรุ่นหลังได้นะครับเพราะดังนั้นพระมหากษัตริย์ในระบอบรัฐธรรมนูญก็ทรงต้องปฏิบัติตามครรลองนะครับครรลอง สองครรลองก็คือครรลองโบราณ ตามขนบธรรมเนียมซึ่งมีพระราชอำนาจสืบทอดมาและคำลองครรลองใหม่คือครรลองของโลกสมัยใหม่ที่ ประชาชนคือผู้ถืออำนาจนะครับแล้วก็มีรัฐมนตรีใช้อำนาจนะครับก็คืออย่างที่เชอร์ชิลบอกว่า พระราชอำนาจของระบบ สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยก็คือตอนนี้มันเป็นอภิสิทธิ์ของประชาชนไปแล้ว นะครับทรงพระมหากษัตริย์ทรงใช้พระอำนาจบางครั้งแค่นั้นเองที่จะแก้ปัญหาไม่ได้แต่ก็ใช้ในขอบเขตเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะอังกฤษเนี่ยนะครับ อ่ะนะครับวันนี้ ก็คุยกันคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับโดยจะเน้นเฉพาะอังกฤษนะฮะส่วนเรื่องไทยก็อย่างที่บอกว่า ก็ผมก็ไม่ได้ทราบอะไรมากนะครับอย่างเมื่อกี้นี้ก็ติดขัดเรื่องการ เอ่ออ้างอิงถึงกรณีของไทยไปนะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ก็ขอให้เป็นการมองโลกข้างนอกนะครับ สะท้อนไปที่ไปที่เหตุการณ์ในประเทศไทยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกันว่าเออเมืองไทยเป็นเป็นอย่างนี้เมืองนอกเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับนะฮะวันนี้รายการ The Expert กับผมกรกิติธานก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามาพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ The Expert วิเคราะห์เจาะโลกกับกรกิจดิษฐาน
This is Posttoday Podcast.